วันนี้จะกินอะไรดีนะ จะเป็นข้าวขาหมู หรือว่าต้มยำกุ้งดีนะ หรือว่าจะเป็นผัดกะเพราดีนะ โอ้ยปวดหัวคิดไม่ออก โอ้ยกินต้มยำกุ้งดีกว่าอ๋อไม่ใช่แล้วครับ สวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Cry of Fear นะครับนะ Cry of Fear นะครับนะ วันนี้อยู่กับพ่อหนุ่มนะครับนะ ที่แต่งตัวแม่งเหมือนคนขายยาเลยครับ แม่ง โอ้กำลังเดินกลับบ้านนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ อะไรวะไอ้ลุง ชิบหาย เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับลุงเอาสตาร์ทรถทำไมครับ มาช่วยครับ โอ้มาช่วยครับใจดีจริงๆ โอ้โอ้มาช่วยให้ไปสบายครับโอ้ แม่ง โอ้เขามาช่วยให้ไปสบายครับโอ้ใจดีจริงๆ เป็นไงบ้างครับสภาพโอ้เลือดเต็มพื้นเลยครับ ไอ้ลุงเอ้าไอ้ลุงแม่ง ลุกขึ้นมาได้ไงวะน่ะเอาตัดมาที่โรงพยาบาลบ้าครับ เอาตัดไปเอา ไอ้ลุงที่แม่งคานเมื่อกี้นี่หว่ามันวางแผนแล้วอ๋อ หัวใครวะน่ะ หัวไอ้ลุงเหรอวะ ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นจากอะไรครับ อะไรเอาอะไรวะเพื่อน เอา โอ้ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย นี่มันห้องใครวะแม่งโคตรแคบเลย จูออนเหรอวะเนี่ย ถ่ายไปครับอ๋อแม่งถ่ายได้ด้วย ถ่ายไปหมดครับเนี่ย แล้วกลางกระบาดอะไรปะเนี่ย อ๋อถ่ายไปครับเชะ ถ่ายไปครับนะโอ้เกมถ่ายรูปครับโอ้ ง่ายๆครับนะ เกมสดใสครับนะ เป็นช่างกล้องอะไรเงี้ย ดูนะ ใครแม่งมาหายใจข้างหูวะ โอ้มานอนตรงนี้ทำไมครับเดี๋ยวยุงก็กัดแล้วครับ ไม่กลัวยุงกัดเลยครับมานอนแถวนี้ ผมแม่งลงไปก่อนครับใครแม่ง หายใจข้างหูวะเนี่ยเวรเอ้ย โอ้โห โอ้อ้าวกระจกแตก ใครอะอ๋อตัวเราเองนี่หว่าเอ้า ทุบกระจกทำไมครับ ถ่ายให้หมดครับไม่เมื่อกี้ไม่น่าจะใช่เราแล้วนะน่ะ ใครวะน่ะ โอ้แม่งทำไมมันไกลจังวะอันนี้ ไกลโคตรโคตรแล้วมันต้องเล่นผมแน่ๆเลยไอ้เหี้ยเอ้ย กูกะเลยไม่ กะแล้วมันต้องเล่นเลยครับผมกะไม่มีผิด แม่ง ทำไมเรามานอนแถวนี้วะเนี่ยเพื่อน เรามาอยู่ในซอกไหนก็ไม่รู้ครับ
Where am I?
เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นั่นน่ะสิเราอยู่ที่ไหนเพื่อน
How did I get here?
ฉันมาที่นี่ ได้ยังไง ตืดๆนะฮะ ใครส่งข้อความมาเพื่อน ตัวละครเราชื่อไซมอนนะครับเนี่ย อ๋ออะไรวะ อ๋อเราโอ้มีมีดเนี่ยครับเนี่ย อ๋อ อ๋อ โอเค กลับกันครับ เดี๋ยวเราสามารถเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์ได้ด้วยครับเนี่ยมีไฟ อยู่ด้วยนะเนี่ยไฟฉาย โอเค โอ้แม่งเปลี่ยนท่าถือมีดด้วยครับเนี่ย จ้วงจ้วง ผมถืออย่างนี้ดีกว่าครับผมชอบฟันอย่างนี้มากกว่า ใครวะ ใครนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะใช่คนนะครับเนี่ย ใครมาทำน้ำแดงหกแถวนี้วะเนี่ย ช่วยแล้วผมจะไปช่วยอะไรครับช่วยตัวเองช่วยไม่ได้เลยครับ เราต้องหารหัสมาใส่ไอ้ กรอันนี้นะครับนะ ซึ่งผมแม่งกดไปแล้วแม่งออกไม่ได้นะครับผมเลยต้อง กลับมาเล่นเกมใหม่นะผมไม่รู้วิธีการออกของมันนะครับนะ <laughs> แม่งโคตรซวย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแม่งออกมาประตูเราต้องไปหารหัสใส่กรนั่นนะครับเพื่อจะเข้าไปประตูนั้นนะครับนะ ประตูที่ใครทำน้ำแดงหกไว้ก็ไม่รู้ อะไรวะ อะไรวะ ตาฝาดไปครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอกตาฝาดไปครับนะ นอนดึกก็อย่างเงี้ยแหละไซมอน ตาฝาดไปเพื่อน จักรยานไงครับเอาปั่นได้ไหม เนี่ยมันเดินแล้วมันช้าครับเอามาปั่นดีกว่าฮะ มัน <laughs> โอ้แม่งคิดภาพเกมผีมันปั่นจักรยานได้นี่แม่ง โคตร <laughs> โอ้ สุดยอดครับ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน เสียงอะไรมันก็คากคากหูอยู่เนี่ย แม่ง จะขี่รถได้ไหมเนี่ยเอ้ยใครตีระฆังวะ ตีระฆังทำไมอะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย กระดาษโอ้โหแม่งขาวมาเชียว ผมแม่งใครไปเช็ดตูดวะแม่งเหลืองไปหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นรหัสเนี่ยนะ เก็บจำเอาไว้ครับ เจออีกอันหนึ่งแล้วครับนะ โอ้ผมว่าใครแม่งเอาไปเช็ดตูดเลยแม่งเหลืองอย่างเงี้ย เกมน่าจะรหัสครับจำไว้ ทำไมผมออกไม่ได้วะเนี่ยอีกแล้วเนี่ย อ๋อแม่งมีที่กดออกเลยเนี่ยว่าผมโง่เนี่ย โอเคครับเรามาตรงนี้ดีกว่าครับ โอ้เป็นร้าน นั่งดื่มครับนะ โอเคเราเข้าไปครับ โอ้แม่ง คอมตั้งแต่รุ่นไหนแล้ววะเนี่ย รุ่นพระเจ้าเห่าครับ เล่นเล่นสักหน่อยครับ โอเคครับแล้ว มันน่าจะเป็นจากไอ้กระดาษเมื่อกี้นะ โอเคเดี๋ยวผมใส่ไปครับผมต้อง โอเคครับผมเข้ามาได้แล้วครับนะโอเค เอ้ยเสียงใครเปิดประตูอะ9973 9973ครับ ไอ้ ใครวะ ใครครับ ดูแล้วไม่น่าจะใช่คนครับผมแม่ง หายไปไหนครับ วาร์ปไปครับเมื่อกี้แม่งวาร์ปไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอ้แม่งเจออย่างนี้ครับผม วิ่งเลยครับ ผมนี่วิ่งเลยครับ แม่งทางกลับอยู่ตรงไหนวะเนี่ยผมลืมไปแล้ว9973ใช่ไหมครับ9973เราต้องท่องรหัสไว้ก่อนครับ9973คอมของนายหรือเปล่าเพื่อนเราไม่น่าไปเปิดดูเลยเพื่อน9973ครับ ท่องไว้ครับ ท่องไว้ครับ ทางกลับมันอยู่ตรงไหนลืมไปหมดแล้วเนี่ย 9973ครับ ได้เวลาเปิดประตูแล้วล่ะ 9973เฮ้ย อ๋อ อะไรวะเนี่ย 9973 โอเคครับ ประตูเปิดแล้วครับ เปิดผนึก เข้าไปเลย อย่าไปกลัวครับ มันไม่มีอะไรหรอกครับ จริงๆก็มันไม่มีอะไร มีแค่แมงสาบนะครับ ประตูนี่ล็อกครับ <laughs> แม่งไม่ได้ยินเสียงเป็ดด้วยวะ ได้ยินเสียงเป็ดครับ แม่งอาบอาบข้างหู หันไปทางขวา ใครแม่งส่งข้อความมาวะ โอ้ ประตูแม่งเปิดต้อนรับอย่างเงี้ยครับ โอ้โห แม่ง เราเสียมารยาทไม่ได้ครับ เราต้องเข้าไปครับ มันเป็นการเสียมารยาทครับ อะไรวะเนี่ย ใครมาเปิดเทปอะไรแถวนี้วะ โอ้ ใครมารยาทดีเปิดประตูให้ครับ กินน้ำโค้กก่อนครับ ชื่นใจ แซลมอน นายเจออะไรเพื่อน ทำไมนายทำหน้าอย่างนั้นนะเพื่อน <laughs> โอ้โห ฟัก ไปแล้ว อะไรวะ ตัวอะไรเพื่อน <laughs> นายทำหน้ามันหลุดไปแล้วเพื่อน โอ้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 ไอ้เวนี่ โอ้ผีค้อนนะครับแม่ง โอ้ จ้วงครับ จ้วง จ้วง โอ้แม่ง โอ้ จ้วง
What the hell? Who was he?
มันไม่ใช่คนเพื่อน มันไม่ใช่คนเพื่อน น่าจะโทรหาตำรวจแล้ววะเพื่อน มันไม่ใช่คน โอ้ไม่มีสัญญาณนะเพื่อน
Damn it! No signal.
โอ้ยเวนนี่ แล้วแม่งหายไปไหนวะ โอเคครับผมว่าสำหรับ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าครับ โอเค บ๊ายบายครับ